โอเค คูณคูณเก้าแล้ว คูณสิบแล้ว
ครับแล้วก็สวัสดีกับเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN วันนี้เราก็มาอยู่ใน Playrich นะครับ กับเกมบาหลีบัคนะครับ <laughs> เกมนี้มันมีประเด็นอยู่นะครับ ก็มาอยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับ เกมนี้ กลุ่ม bonus time ก็ทำการแจ้งนะครับ เพื่อนๆว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับ แต่มันไม่การันตีการจ่ายนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการกลุ่ม bonus time ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไปฮะวันนี้เราจะไปลุยกับสาวผมแดงนะครับ ไปเล่นเซิร์ฟกับสาวผมแดงซะหน่อย วันนี้น้องเขาจะแจก เหมือนตอนที่เขาก่อนปิดหรือเปล่านะครับ ไปลุย ก็ทุนที่สามร้อยนะครับ เดี๋ยวไปจัดกันที่ bet อ่าเท่าไหร่ดีสี่ไปฮะบาลีบักของเรานะครับ เกมนี้เขาแนะนำมานะครับว่าซื้อดีกว่านะครับ ดีกว่าหมุนเองนะ เดี๋ยวผมจะหาทุนสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะซื้อดูจะลองดูนะครับว่า มันจะเข้าจริงไหมนะครับ บาหลีบักของเรา <laughs> บาหลีบักถอนก็เป็นล้านนะครับ เว็บมีไงท้องไงไส้กันบ้างนะฮะแต่มันกลับมาแล้ว มันจะบั๊กอีกหรือเปล่า ยังไงเอ้ยโอ้ย โอเคไป เอาหน่อยเพื่อน โอ้ย free spin มาบ่อยยังเลย มันจะบอกเป็นในๆอะไรหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ซื้อไม่ได้อะ ตังค์ไม่พอนะครับ
Oh no!
ไม่เป็นไร ดูสักพักหนึ่งก่อนลด bet ซื้อเอาแล้วกันนะครับ ดูสักนิดนึงก่อน โอเคมา ยังไงต่อเนื่องไหม เอาได้อยู่ฮะ ยังได้วายอยู่ครับ ยังไงเพื่อน โอ้ยหมด
ว้าว
ไม่เห็นไหลเหมือนเขาล่ะ เฮ้ย โอ้โห น่าจะไหลเหมือนเขาหน่อย ไป ลุยกันดีกว่า สองร้อยยี่สิบห้าบาท โอเค
มาฮะลุย จะลบสัญลักษณ์ถูกออกนะครับ ยังไงมะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนไหลไปลูกไหลไป โอ้ย free spin มาทำไมเนี่ยเข้าเลย โอ้ย มะพร้าวอ่อนอีกแล้วยังไงเพื่อนโอ้ยไหวปะไหวปะเอาสวยได้อยู่ครับ โอเคหมวก เท่าไหร่ฮะ ก้อนโตของเรา แปดสิบเอ็ดบาท นะครับ ไหลๆหน่อยดิ เฮ้ยตัวแพงเข้าตัวแพงอุ้ย โอ้ไม่ไหลเลย ยังไงเพื่อนโอ้ ไม่แล้วไม่แล้วโอเคไป ไหลไปโอเค ไหลไปโอเค เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ สวยเพื่อนไปไปไป โอเคต้องงั้น โอ้ยหมดสิบห้าคูณสิบสาม เท่าไหร่อะ <laughs> เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยไปแล้วครับ super mega ไปฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท ไปสามหมุน ยังไงเพื่อนโอเคโอ้ยไม่ได้เหรอ ทำไมไม่ได้วะ เฮ้ย
ว้าว สามร้อยสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ เฮ้ยได้อยู่นะเพื่อนนะ อุ้ยซื้อไม่ได้อะ มันก็ได้อยู่นะเพื่อนๆได้กำไรอยู่นะครับไม้นี้ ไป ลุยต่อนะครับ ซื้อมาดีอ่ะ ก็ต้องซื้อดิเพื่อน สามร้อยนะไม้นี้
โอเคได้หมวก สวย สวย เอาหมด ไม่นะ ขอกลิ่นดีๆหน่อยนะ ยังไงครับยังไงเพื่อน สวย โอ้ย พอยังได้อยู่ฮะยังบิ๊กบิ๊กอยู่ครับ ร้อยห้าบาท หมวกอีกแล้วโอ้ยไม่มา มะพร้าวอ่อนโอ้โหย อย่าบอกนะโอ้ยสาวบาหลีโอ้ยไม่มา อือหกสิบบาท เท่าไหร่ฮะ ร้อยเก้าเก้านะครับเที่ยวบินนี้ร้อยเก้าเก้า เฮ้ย
ยังไงเนี่ย ขยับเบ็ดแล้วไม่ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ เดี๋ยวลองเบ็ดสามไป วันนี้เราจะซื้ออย่างเดียวนะครับเพื่อน แปดหมุน ลุย
เอาหน่อยเพื่อนมามะพร้าวอ่อน ได้หมวกครับไม่ได้มะพร้าวนะเอาได้มะพร้าวแล้วมีไวเข้านะครับ มะพร้าวอ่อน อยากกินน้ำมะพร้าวเลย ห้าสิบเจ็ดบาท ยังไงตัวแพงสาวบาหลีเฮ้ย ฟรีไหมโอ้ เอาหน่อยจ้าเอาหน่อยจ้าสาวเซิร์ฟว่าไงสาวเซิร์ฟโอเค ยังได้อยู่ฮะไหลไปไหลไป สวยวายมายังไงเอาหน่อยโอ้ย ก็ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ครับ ยังไงเนี่ยซื้อเบ็ดซื้อซื้อเบ็ดน้อยจ่ายดีกว่า <laughs> จ่ายดีกว่าเบ็ดแพงหน่อยนึง โอเคสาวบาหลี สาวบาหลีสวย โอเคตัวแพงเลยฮะ เอาหน่อยว่า free spin ตัวเดียว ตัวเดียวแตกไหนเพื่อนโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะร้อยหกสิบสามบาท เฮ้ยจ่ายดีว่ะ เดี๋ยวมันยังบั๊กอยู่เพื่อน ยังไงอุ้ยสาวเซิร์ฟไม่ได้ อะไรเข้ากระโบกหมดแล้วชั่วโมงนี้ สิบแปดบาท มะพร้าวอ่อน ยังได้อยู่ ได้ไวอยู่ มะพร้าวอ่อนสิบเจ็ดไปแล้วโอ้ยยี่สิบไป แปดแล้ว เอาหน่อยเพื่อนเอ้ย free spin มากันอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ย ยังไงแตกไหนไปเลยโอ้โหเบนเอ้ย จังหวะนี้ได้มะพร้าวอ่อนอยู่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยสวยภาพสวยอะ เซิร์ฟสีชมพู หวานแหวว super mega ไหมครับเท่าไหร่ฮะ สองร้อยแปดสิบแปดบาท เย้ ยังไงสาวเซิร์ฟอ๋อ เราซื้อเราซื้อสองร้อยยี่สิบห้าบาทเองนะเพื่อนๆนะ แตกมาที่ เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับ ซ้ำดิ ผมเทเลยอะมา ผมเทเลยแล้วกันนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบไป เสียวว่ะ อุ้ย มาสาวบาหลี ยังไงเพื่อน เอาหน่อยอุ้ยเผาอ่อนเผาอ่อน อุ้ยได้ไวได้สาวบาหลีด้วย อุ้ยสาวบาหลีมายังไงเพื่อนต่อก่อนต่อก่อนโอเค อย่าเพิ่งหมดอุ้ย เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเปิดหัวดีๆหน่อยโอเคเปิดหัวดีๆหน่อยโอเค คุณคุณเก้าแล้ว คุณสิบแล้วเฮ้ย สี่ร้อยสามสามคูณสิบเอ็ด เยี่ย เท่าไหร่พันสาม พันสามแน่ๆที่ผมรู้ว่าพันสามแน่ๆ ที่เราซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบ เฮียแตก พันสี่หกสามบาท เฮียแตกอะ เฮ้ย อย่าว่าวอย่าว่าวยาวเอาหน่อยเอาหน่อยขออีกโบนึงขออีกโบนึง ขออีกโบนึงเพื่อนโอ้ยโอ้ย free spin มาทำไมเนี่ย มาก็แตกหน่อยหน่อยโอ้ย เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ยหมวก โอ้ย โอ้ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเค หมุนเดียวก็พอหมุนเดียวก็เพียงพอ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสามบาท โอเค โอ้สาวบาหลี ไงเราเพื่อน นะครับเพิ่งเคยมาอัดคลิปมันครั้งแรกนะ สุดว่ะหลังจากที่แก้บั๊กมานะครับก็ยังบั๊กอยู่นะครับ <laughs> โอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เอาทุนมาที่ เท่าไหร่วะ สองร้อย สามร้อย นะครับ บวกกลับไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก บาท นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆกลุ่ม Bonus Time นะครับก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ BNN SPIN ต้องลาไปก่อนกับสาวบาหลีนะครับสวัสดีครับ